สวัสดีครับท่านผู้ชม ในตอนนี้เราก็ได้ภารกิจตามหาเด็กชายทั้ง 4 คนในป่าใหญ่นะครับ ความจริงแล้วภารกิจนี้ผมเคยมาทำแล้วครั้งหนึ่ง แต่ผมทำไม่สำเร็จ ใน part นี้เรามีผู้ร่วมชะตากรรมด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 ทั้งหมด 4 คนนะครับท่านผู้ชม แน่นอนว่าเราต้องตามหาเด็กทั้ง 4 คนได้แน่นอน ผมว่าเราทำได้ชัวร์เอ้ยเก็บยังไงนะ กด F ในคืนแรกก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายครับ น่าจะมีพวกอาหารเก็บฟืนขยายอาณาเขตอะไรอย่างงี้ ในคืนแรกๆอย่างงี้ครับผม น่าจะมีอะไรเยอะแยะมากมาย แน่นอนครับผมจะไปสำรวจในบ้านหลังนี้ด้วย บ้านหลังนี้จะมีอะไร อะไรกันนะ อะไรกันนะลูกกระสุนปืนเก็บมาก่อน บ้านหลังนี้ เก็บมาให้หมด โอเค เต็มผ้าละ ในนี้ โอ้โห ในนี้มีหมา ในนี้มีหมา ตี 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 ผมว่าผมเอาออกก่อนดีกว่า อาจจะเก็บแค่ของที่จำเป็นดีกว่า อันนี้หนังหมาป่าจำเป็นครับ ในบ้านนี้มีหมานะครับ ระวังด้วยนะครับ ผมเกือบแย่เลยอะ เฮ้ย มีปืน สวยดิ เหมือนมันจะไอ้นี่ มันจะค่ำแล้ว ลองรีบกลับไป รีบกลับไปหาเพื่อน เอ้า แคมป์ไฟตรงนี้นี่หว่า เอาเข้าบ้านไปเลย อย่าไปกลัวทุกคน แคมป์ไฟอยู่ใกล้ๆเอาเอง เฮ้ย อันนี้เก็บมา ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ผมว่าเราเก็บสเต็กไปหน่อย โอเค เล่นแบบมือโปร เล่นแบบไม่กลัวความมืด เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาก่อน ย่างสเต็ก ย่างสเต็ก แล้วก็ E เลย ไหนมันมีอะไร craft ได้บ้างไหนดูหน่อย โต๊ะอันนี้ craft ได้แล้วเนี่ย craft เลย ไม่ขอเพื่อนด้วยผม craft เลย เพราะว่าผมรู้ว่าเพื่อนต้องใช้ โอ้ ตรงนี้มี map ด้วยเนี่ยเพิ่งเห็นตรงนี้มี map เฮ้ย อันนี้ต้องการเท้ากระต่ายเหรอ เท้ากระต่ายแลกกับอะไรเอ่ย ไม่มีอ่ะ ถ้าอย่างนี้ผมก็ต้องไปหาเท้ากระต่ายป่ะวะ ฟัน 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 ผมว่ากระต่ายมันเยอะอยู่ มันต้องมี มัน drop บ้างแหละ drop มา drop มา กระต่าย ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย เอ้ย กระต่ายตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวที่เหลือรอดอยู่ ต้องโดน อุ๊ย มีหมา มีหมาตรงนี้ โอ้ ผมไหว ผมว่าผมต้องฆ่าหมาป่าตัวนี้เพื่อช่วยเพื่อนของผม โอเค ไม่เจออะ ไม่เจอ ไม่เจอตีนกระต่ายเลยอะ เอานี้มาวางไว้หน่อย โอเค ไม่เจอแต่หมาป่า เอ้ย อันนั้นมีกระต่ายปะ สีขาวๆนั่นใช่ปะ เอ้ย ยังไง เจอกระต่ายแล้ว กระต่ายมานี่ มานี่ ขอตีน ขอตีน อันเดียว ขอตีนแค่อันเดียว อื้อหือ อันเดียวเท่านั้นพอ อันเดียว โอ้โห ไม่ให้เลยเหรอ มีตีนปะ มีตีนกระต่ายไหมแถวเนี้ย นางฟ้ามีให้แลกหรือเปล่านางฟ้า มีเมล็ดพริกกับเมล็ดดอกไม้ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้มีกล่อง ทำไมไม่มีใครเห็นเลยตรงนี้ มันจะมีตีนกระต่ายในกล่องไหม เป็นไปได้ปะ โอ้โห <laughs> Plant flower all around the map คือตะกี้ผมปลูกไปแล้วเหรอ ใช่ไหม มันบอกว่า plant flower around the map เฮ้ย หาตีนกระต่ายไม่ได้อะคืนนี้ โอ้โห เสียดายว่ะ เอาอันนี้มาย่างหน่อย เชฟจำเป็น เฮ้ย cutscene เอ้ย cutscene นี้ไม่เคยเจอ ที่ไหนสักแห่งในป่าใหญ่ มันมีคนสักการะบูชากวางปีศาจ เฮ้ย Build a Sun Dial อ๋อ คือถ้าเกิดทำ1อันก็คือมันจะใช้ด้วยกันหมดเลย อ๋อ เพื่อนทำนี่นาฬิกามาครับทุกคน นาฬิกาพระอาทิตย์ ขอดูแมปหน่อย อ๋อ ทางนี้ไม่มีใครสำรวจทางนี้ โอ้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 เก็บเก็บเก็บ เก็บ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  เก็บ นี่อะไร นี่เศษ โอ้ เก็บมา อันนี้น้ำมัน น้ำมันเชื้อเพลิง3เลย เก็บมา ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีอะไรดีๆเลย ตรงนี้มีปะ อุ้ย เออ เราของเต็มแล้วอะ เราต้องกลับแล้วว่ะ เฮ้ย มีกระต่าย มีกระต่าย กระต่าย เรียบร้อย ได้ตีกระต่ายมาด้วย สวย อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ สู้ได้เว้ย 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 เออ ได้ตีนกระต่ายมาแล้วครับผม เราพร้อมจะแลกของ โอเค ใส่เข้าไป สวย อุ้ย เตียงทำอะไรได้ เตียงทำอะไรได้เอ่ย มีเตียงด้วย เออ ไปตัดไม้ดีกว่า ช่วยเพื่อนตัดไม้ อุ้ย อุ้ย ตีนกระต่าย ตีนกระต่าย นักหาตีนกระต่ายในตำนาน <laughs> มี2อันแล้วนะ แต่อยากได้เพิ่มไม่รู้ทำไม โอเค เอาอาหารมาให้แล้วเพื่อน อาหารเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด คือผมว่าผมต้องกินเองละอาหาร หิวข้าว หิวข้าว โอเค คืนนี้ก็เป็นคืนที่3แล้วนะครับ คืนที่3เราก็มีอะไรมาเพิ่ม เรามีนาฬิกาพระอาทิตย์ มีเข็มทิศ แล้วก็มีเตียงนะครับ เพื่อนทำมาทั้งนั้นเลย ส่วนผมนั้นวิ่งเล่นนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม อู้ กล่องสมบัติไปทางนู้น ไปแล้ว ไปแล้ว มีกล่องสมบัติอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยนี่ไง แล้วผมออกมาตอนกลางคืนไง มันผมกลัวอะไรไหม ผมไม่กลัวหรอก โอ้ ได้ไฟฉายมา ถือเป็นเรื่องที่ดี ได้ไฟฉาย เอ้ย ตกใจหมด อุ๊ย โอ้โห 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 ตกใจ ตกใจ ไปแล้ว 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 หนีไปแล้ว หนีแล้ว โอ้โห จู่ๆก็โผล่ตรงหน้า นี่ตกใจจริงนะตะกี้ แต่แบบ reaction มันน้อยหน่อย เพราะว่าผมนั้นใจค่อนข้างจะแข็งแรง เฮ้ย อะไร มันคูณ2อ่ะ มันคืออะไร something จะเกิดที่ your campfire มันจะมาถึงคืนนี้ น่าจะเป็นพวกแบบกลุ่มโจรแน่เลย มันจะมาถึงคืนนี้เว้ย คืองั้นเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับมือ หมา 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 มีหมาด้วย นี่มีลูกกระสุนนะครับ ลูกกระสุน มีถ่าน มีหมาอีกตัวหนึ่ง แน่นอนครับผมสู้ได้ ผมสู้ได้ชัวร์ ผมเคยสู้กับมันมาแล้ว ผมเคยสู้กับหมาบ้านี่มาก่อน โอเค อู้ ในนี้มีขวาน สวย ขวานเราอัปเกรดแล้วครับทุกคน อู้ มันมีหมาตาแดงโคตรน่ากลัวตรงนู้นน่ะเห็นปะ น่าจะเป็นหมาจ่าฝูง โอ้ แคมป์ไฟผมจะมีอะไรเกิดขึ้นด้วยคืนนี้ ต้องรีบกลับไปช่วยเพื่อนละ อู้ อุ้ย ขวานตีแรงขึ้นเยอะ ตีแรงขึ้นเยอะ อู้ ได้ตีนกระต่ายมาอีกแล้ว นี่ ลูกกระสุนเรามี 23 นัด เดี๋ยวเรายิงเองคืนนี้ ให้มันมาเถอะวะ ไอ้พวกบุกแคมป์ไฟอะ มากลุ่มแปลกประหลาดนะครับ ได้มุ่งหน้ามาที่แคมป์ไฟของเรา และผมมี Good Axe Good Axe อยู่นะครับ อุ้ย สวยดิเพื่อน ทำอย่างนี้ก็สวยดิเพื่อน มันสามารถขึ้นมาได้ปะวะ ขึ้นมาไม่ได้ด้วยเนี่ย โอ้โห น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ดูดิ เราต้องทำยังไงบ้างนะคืนนี้ อ๋อ ช่วยเพื่อน นี่ไง ผมสู้ได้ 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 โอเค สู้ต่อ สู้ต่อ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห โอ้ เจ็บอะ เจ็บอะ เจ็บแล้วอะเพื่อน เอามันดิ เอามันดิ ถือ มีปืนนี่หว่า เออ ปืนใช้ดิ ปืนอะ เรียบร้อย จัดการเรียบร้อยเพื่อน นี่ ได้ไดอัลมา เอาใส่ไปแล้วถูกไหม ทำถูกไหม เอาอันนี้ใส่ไปถูกปะ น่าจะถูกนะ คิดว่านะ มาถึงวันที่6แล้วตอนนี้ มีคนขายของมาปะ เอ้ย นี่ไง มีคนขายของมาจริง ผมมีตีนกระต่าย ผมมีตีนกระต่าย มีตีนกระต่ายเยอะ ผมมีตีนกระต่ายเยอะมาก ผมแลกเลย ผมแลกเป็นกู๊ดซักเลย แลกได้อีกปะ แลกได้อีกปะ เอ้ย มีหนังหมาป่า มีหนังหมาป่า เอ้ย yes yes มีหนังหมาป่า แล้วก็เลือกนี่เลยดีกว่า เลือกเกาะหนัง Day Counter will increase by 1 ทำมาทำไมอะ Good Base อันนี้ ไม่เข้าใจว่ะ อ่ะ ซื้อมา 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 <laughs> โอ้เพื่อน แต่เราไม่รู้มันคืออะไร เราต้องเอามาวางเล่นดู นี่ เป็นไง มิสเตอร์ฟุกเกอร์สร้างนะ อันนี้ ไม่ได้ช่วยทำงานอะไรเลย แต่สร้างนะ ไม่ช่วยตัดไม้ ไม่ได้ช่วยอะไรทั้งนั้น ใช้ทรัพยากรอย่างเดียว มันมีอีกคนนึงอ่ะ มันมีอีกคนนึงเขาไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมตรงแคมป์มี3คนเอง ตอนนี้แมปก็เปิดมาได้ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเด็กอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ทั้ง4มุมเลยปะ เป็นไปได้ไหมที่เด็กจะอยู่มุมนี้คนนึง มุมนี้คนนึง มุมนี้คนนึง อะไรเงี้ย อุ้ยอ๋อถ้ายิ่งมีเตียงเยอะมันจะอ้าว เพื่อนตาย เนี่ยเพื่อนห้าไปคนเดียวไง ช่วยยังไงทีนี้ เราต้องวิ่งไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนสักหน่อย ผมรู้เลยว่าเพื่อนจะมาเอากล่องสมบัติคนเดียวไงแต่ผิดหลังเอาเพื่อนมันหลังนี้นี่ผมไปเอากล่องสมบัติเลยกล่องสมบัติเลยสมบัติหญิงเลยห้องน้ำหญิงมีอะไรป่าอุ้ยมีจริงมีจริง ผมเปิดละผมเปิดละ โอ้กู๊ดแอค กู๊ดแอคใครยังไม่มี ใครไม่มีกู๊ดแอค เดี๋ยวเก็บไปให้เพื่อนดีกว่าทุกคนนี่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 กู๊ดแอคนี่กู๊ดแอคนี่เก็บไม่ได้เก็บใส่เป๋าไม่ได้อะให้เพื่อนได้ไหมวะกลับบ้านก่อนดีกว่าอันนี้ของดีครับทุกคนต้องเก็บไปให้เพื่อน มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกลุ่มเราให้เก่งยิ่งขึ้น โอเคมีกู๊ดแอคแล้วครับบ้านเราตอนนี้ แล้วก็มี เนื้อกินแบบไม่อั้น โอเค4ทางไหนนะ454เมตร อ๋อ เขาโดนกวางปีศาจลักพาตัวไป ทางนู้นนะครับมีเด็กชายที่เราตามหาอยู่นะครับ454เมตรแต่แคมป์ไฟเราอุ๊ย มันตรงมุมพอดีเลยนี่น่าจะเป็นทางนั้นปะ โอเค แสดงว่าเราต้อง ขยายนี้ให้สุดเลยเว้ยทุกคนต้องขยายแคมป์ไฟแบบเยอะๆเฮ้ยอะไรมีอะไรเกิดขึ้น ที่ไหนสักแห่งในป่าลึก มีน้องไดโนกำลังร้องไห้อยู่ ผมต้องรีบไปช่วยน้องเขาให้ได้ เพราะฉะนั้นคืนนี้ตามเพื่อนไปดีกว่า <laughs> เพื่อนไปไหนกันน่ะไปด้วยดิ ไปนำไปนำ เพื่อนไปไหนกันวะ เอามาแค่นี้หรอ เพื่ออะไรวะเพื่อน ทำเพื่อเพื่อนเห็นขวานยังเนี่ยขวานเนี่ยเนี่ยขวานนี่นี่ขวานนี่มีใครยังไม่มีขวานไหม กูสแอคเนี่ยกูสแอคเนี่ยของดีนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อนดับไปแล้วโอเค รีไวได้รีไวเพื่อนยังไง รีไวเพื่อนขึ้นมา อะไรไง ใช้ bandage เปลืองมาก เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวดูแผนที่หน่อยแผนที่เราไปทางนี้ มันจะไปทางนู้นกัน ทางนี้ดีกว่า โอเคไปทางนี้นะครับเพื่อไปเอากล่องสมบัติในวันที่13เราจะไปทางนี้นะครับเพื่อไปเอากล่องสมบัติกัน มีดินกลบอยู่ดินกลบอยู่มันจะชอบบอกสมบัติว่าอยู่ที่ไหนอันนี้ไงบอกให้ตรงไปจริงด้วย ทางนี้แหละทางนี้แหละถูกทางละ หมาไม่น่าเห็นเราหรอกรีบเปิดรีบเปิด ปึ๊บ อู้มีเพชรเก็บมาเก็บมาหุยไดมอนด์ทำอะไรได้วะในนี้มีอะไรไหมในนี้มี bandage มี bandage อยู่โรงพยาบาลมี bandage แล้วก็เสื้อตรงนี้ผมว่าเก็บเอากลับไปเลยเพื่อน เก็บกลับไปเอ้ยเดี๋ยวนะ อาหารบ้านเราขาดอาหารมาก กูดแอคมาจัดการหมาตัวนี้เพื่อเก็บอาหารไปให้เพื่อนเอาอีกแล้วเพื่อนตายแล้ว เฮ้ย มันตายบ่อยจังวะ กลับไปที่แคมป์ไฟ เอา bandage ไปให้เพื่อนด้วย ดีนะเจอ bandage พอดีเลย หนุ่มคนนี้มันทำทุกอย่างเพื่อทีมจริงๆว่ะ เอาเพื่อนฟื้นแล้ว มาแล้วเพื่อนพร้อมกับเสื้อตัวเก่ง เฮ้ยเพื่อนเอาเสื้อป่ะ นี่เสื้อนี่เพื่อน เฮ้ยเอาเสื้อไปดิ เนี่ยเสื้อเนี่ย เพื่อนเอาเสื้อวะ เสื้อเพื่อนไม่เอาเสื้อหรอ ทำไมวะ ออกจะดี อุ้ยอุ้ยช่วยกันส่องช่วยกันส่อง ช่วยกันส่อง ช่วยกันส่อง เฮ้ย เข้ามาในนี้ดิ ก็ไปสู้กับมันทำไม เฮ้ยดีว่ะ สร้างนี้ก็ดีเหมือนกันว่ะ โหดูดิ อาณาจักรของเรานะครับ ในคืนที่ 13 ตอนนี้ มีรั้วจะรอบบ้านแล้ว แล้วก็เพื่อนเราได้สร้างอะไรมาเพิ่มไหม มีเตียงอันนี้อันเก่า ได้สร้างแปลงปลูกแครอทนะครับ มีแปลงปลูกแครอทเต็มบ้านเลย แล้วก็อันนี้เป็นเล้าเก็บอาหาร <laughs> เอ้ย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 รับแลกอะไร โอ้ Alpha Wolf ผมไม่มี Alpha Wolf ผมต้องไปฆ่า Alpha Wolf เหรอ ไป ลองไปดูดิ เผื่อมีอะไรสักอย่าง อุ้ย โอ้ กล่องทางนู้น ทางนู้น 2กล่องเลย ในนี้มีอะไรไหม ในนี้ มีเก้าอี้ มีหมาป่าอยู่ตรงนั้น มีกล่องที่ปิดไปแล้ว อุ้ย กล่องมันเปิดใหม่ได้เหรอ โคตรดี เหมือนบ้านหลังนี้จะมีคนมาสำรวจแล้วนะ กล่อง อ๋อ โอเค ได้ bandage มาอีกแล้ว มี2อันแล้วเนี่ย ดูดิ อ๋อ ตรงนี้มีกล่องให้เปิดด้วยเหรอ ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ เฮ้ย อันนั้น Alpha Wolf ปะ Alpha Wolf แน่ๆ Alpha Wolf ชัวร์ ผมสู้ได้ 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 นี่ไงหนัง Alpha Wolf ได้แล้ว โอเค หนัง Alpha Wolf ว้าว โอเค เดี๋ยวเราจะเอากลับไปแลกของที่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวขอเปิดตรงนี้ก่อน โอ้โห โอเค เราได้ <laughs> ปลูกเบอร์รี่รอบๆ map แล้วนะครับ ตอนนี้ได้เมล็ดเบอร์รี่มา แต่ว่าเดี๋ยวเราได้หนัง Alpha Wolf มา มาแล้วครับพ่อค้า ผมมีหนัง Alpha Wolf มาให้ท่านแล้ว หนัง Alpha Wolf อยู่ไหนวะ นี่ไง มีไรเฟิล โอ้ Giant Sock โอ้ จะเอาอะไรดีวะ ผมเอานี่ดีกว่า Giant เนี่ย เก็บได้25 โอ้โห เหมือนพ่อค้าขั้นต่อไปเป็นหนังหมีนะ แต่ผมไม่รู้ว่าหมีมัน หมี อุ้ยอุ้ย คืนนี้จะมีคนมาโจมตีที่แคมป์ไฟ ขอขึ้นที่สูงก่อนเลย ไม่ไปไหนแล้ว โอ้ เพื่อนเหลือ3คนแล้วตอนนี้ สถานการณ์ไม่สู้ดี แต่สู้ C สู้ F สู้ เฮ้ย อันนี้ drop ยังไง spacebar กด spacebar ดู drop เฮ้ย อะไรอะ มุ่งหน้าที่แคมป์ไฟของคุณ แล้วมันมีหน้าไม้ด้วยไง แล้วมันมีหน้าไม้ ผมก็ต้องใช้ปืนสู้กับมัน ผมมีปืนเว้ย drop backspace เอ้ยเอ้ย โอ้โห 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 ปืน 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 อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย อุ๊ย กูตาย กูตายเลย เพื่อนสู้มัน <laughs> เพื่อน เพื่อน โอ้โห ตะกี้แบบเมมมากเว้ย แพ้เฉย แต่ผมมี bandage 2 อันไม่เป็นไรหรอก น่าจะไม่มีปัญหาป่ะ bandage เยอะอยู่เนาะ ขอบคุณมากที่ชุบเราขึ้นมา อ๋อ ผู้หญิงหายไปแล้ว อู้ แย่เลยครับงี้ ผู้หญิงหายไป Build a Lightning Rod อ๋อ มีคนสร้างสายล่อฟ้าที่บ้านเรา อู้หู ชูหู ยี โว้ว ฟ้าผ่าข้างหลังเลย โอ้โห อุ๊ย อะไรหมาอีกแล้ว อุ๊ย ไปแล้ว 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 มีหมา มีหมา มานางฟ้า เรามีดอกไม้เยอะมาก มาแลกของ มีอะไรให้แลกหรือเปล่า Berry Seed Flower ผมมีเยอะที่ไหนวะ ผมมี10 โอ้โห โอ้โห อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วตรงนี้ ผ่าข้างๆเลยอะ ผ่าแบบ ผ่าโหดจัด ตัดไม้หน่อย ตัดไม้หน่อย อุ้ย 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 ทำไมมันผ่าโหดจังวะ ผมจะตายปะวะ ผมจะตายแล้วอะ ผมเหลือนิดเดียวเองอะ กลับบ้านก่อนดีกว่า ไม่กลัว กลัว กลัวไม่ใช่อะไร บ้านเราตอนนี้ก็เป็นคืนที่ 19 แล้วครับทุกคน คืนที่ 19 นี้ผมก็ได้ถุง Giant Sack มาแล้วครับ แล้วก็มีขวานดีๆอันนี้ มีแฟลชชัยไฟฉาย แฟลชชัยไฟ แฟลชชัยไฟฉายก็มา มีปืนก๊อกอันนี้ มี bandage bandage เออ bandage เพื่อนทิ้งไงวะ bandage เนี่ย bandage ทิ้งงี้ โอเค medkit ผมไม่น่าจะได้ใช้วางไว้ก่อน ครับผมก็เนี่ยแหละครับบ้านผมในวันที่ 19 ไม่ใช่บ้านผม บ้านเรา ใช่ บ้านเรา เฮ้ย อันนี้มัน โอ้โห เหมือนยาน UFO เลย UFO แหละ คืออะไรวะ ขึ้นไปสำรวจหน่อยดีกว่า Let's go Let's go โอ้ ตรงนี้มีน็อตอยู่ ตรงนี้มีน็อต อู้ มีลูกกระสุนอยู่ตรงนี้ มีถ่าน แล้วก็ลงไปข้างล่างได้อีก มีกล่อง โอ้โห โอ้โห ตีซะมั่ง ตีซะมั่ง ออกไปซะ ออกไปซะ ตอนนี้นะครับ แผนที่ขอดูหน่อย ผมดูจากแมปแล้วนะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นเด็กอยู่ตรงเนี้ย 1 คนละ ขาดอีก 3 คน ไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้ นี่ไง ตรงนี้จุดเกิดเหตุ โอ้โห นั่นไง ฆ่าทีละตัว ฆ่าทีละตัว ฆ่าทีละตัวพอ หนี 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 ฆ่าทีละตัวหนี ไปยิง ยิงได้ ยิงได้ยิง ยิงได้ยิง แล้วก็กู๊ดแอคใส่ โอเค 1 อุ๊ย ยิงพลาด ยิงพลาด โอเค 2 แล้วก็กู๊ดแอคใส่ กู๊ดแอค กู๊ดแอค โอเค เออ เออ นี่ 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 แล้วก็ นี่ แล้วก็กู๊ดแอค กู๊ดแอค 1 2 แล้วก็กู๊ดแอคใส่ คีย์เราได้คีย์มา สวย เราได้คีย์มาทุกคน นี่ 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 เปิดได้แล้ว มีอะไรข้างในวะ นึงนะ เดี๋ยวนะ มันจะมีแล้ววะ เปิดประตูได้แล้วอะ ลงไปดูหน่อย Open the door เฮ้ย ช่วยเด็กได้แล้วทุกคน ช่วยเด็กได้1คนแล้ว ไดโน ในที่สุดก็ช่วยจนได้เฮ้ย bandage กด E take มา มีอะไรปะ มีอะไรปะ ไม่น่าจะมีแล้วนะ โอเค เราช่วยไดโนแล้วนะทุกคน เราช่วยเด็กมาได้แล้ว โอ้โห แล้วผมเป็นคนช่วยด้วยไง โคตรเก่งอะ ว้าว ตอนนี้ ไดโนก็ปลอดภัยแล้วนะครับผมตอนนี้ แหม น่ายินดีจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเก็บไดโนมา เฮ้ย นี่ไง ไดโน นี่ไง เฮ้ย อะไรอ่ะ ใช่ increase by 4 อะไร อ๋อ นะ อ๋อ มันจะเพิ่มวันจำนวนวันเป็น4แล้วเหรอ ตอนนี้ โอเค ผมนี่มันเก่งจริงๆ เดี๋ยวผมดูจากแผนที่แล้วนะครับ ผมว่าต่อไปน่าจะอยู่แถวตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจข้างบนนี้ แล้วก็อาจจะไปตรงนี้ด้วยถ้าเกิดเวลามันพอ คาเคน ดูหน่อยลูกอยู่ไหน คาเคน โอ้ 700 700 เลยเหรอ คาเคนกำลังเล่นน้ำอยู่ จู่ๆก็มีโผล่มาจากน้ำเลยเหรอ แล้วก็โดนจับตัวไปครับ ถูกขังอยู่ในห้องล็อกสีน้ำเงิน มุ่งหน้าไปทางนู้น ไปผมไปช่วยน้องเลยดีกว่า ลูกกระสุนมีอยู่7นัด น่าจะไหว ไปทุกคน ตามผมมาครับ เราต้องไปช่วยน้องคาเคน สวย ได้กุญแจน้ำเงินมา ไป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  Let's go ประตูเข้าไปเพื่อน มา เด็กคนที่2ผมจะต้องเป็นคนช่วย ผมต้องเป็นคนช่วย โน เพื่อนช่วยไปแล้ว น้องคาเคนก็เราก็ช่วยไปได้แล้วทุกคน โอ้โห ปืน โคตรโหดว่ะเพื่อน เอาปะ ไม่เอาเหรอ เราจัดเองเพื่อน เราจัดเอง ไรเฟิล6นัด ตึงๆ <laughs> ไรเฟิล6นัดเลยนะครับ แต่เรายังไม่เจอหมีเลยนะ ตั้งแต่เดินมาเนี่ย ต้องรีบกลับบ้านแล้วทุกคน ตอนนี้ใกล้มืดละ เพื่อนเราก็น้อย อาจจะเกิดอันตรายได้ ใกล้ละ ใกล้ละ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห มืดแล้ว มืดแล้ว ถึงแคมป์ โอเค ถึงแคมป์แล้ว ไหน คาเคนอยู่ไหน เฮ้ย โอ้โห แคมป์ มันมุ่งหน้ามาแคมป์ไฟเรา สู้ไงอะทีนี้ เดี๋ยวนะ ผมมีไรเฟิลอยู่ ไม่ต้องห่วง มันมาแล้วเหรอ ไหนวะ อุ๊ย โอ้โห มันยิงเลยว่ะ โอ้โหตาย เพื่อนเหลือ2คนแล้วเหรออู้ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้โห เลือดผมน้อยอ่ะเพื่อนแย่แน่เลยเพื่อนสู้ไม่ได้แน่เลยว่ะขอโทษเพื่อนขอโทษเราพลาดเองเพื่อนเราพลาดเองเราพลาด เพื่อนเอาปืนเราไปไหมเพื่อนพี่วิ่งไปแล้วเพื่อนไปแล้ว ดูดิดูดิเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไดโนไดโนไดโนหยิบ bandage มาช่วยทีเร็วไดโน อือหือไม่ไหวจริงว่ะครับทุกคนเราช่วยเด็กได้2คนว่ะโอ้ยในการพยายามครั้งที่2ที่จะช่วยเด็กๆนะครับแล้วก็ช่วยเด็กๆได้2คนนะครับนั่นก็คือ ใครนะมีไดโน่นะครับมีไดโน่กับคาเคนนะครับที่เราช่วยไว้ได้ น่าเสียดายจริงๆเชียวเอ้ยอันนี้ เอาอ๋อมันเอา diamond มาแลกตรงนี้ได้หรอ แล้วผมมีแค่1 diamond เองโอ้โหและ diamond หาอย่างยากอ่ะ ก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับทุกคนถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เจอกันใหม่แต่ผมเต็มที่แล้วเต็มที่ช่วยได้2คนจริงๆใครที่ช่วยเด็กทั้ง4ได้ก็ ขอบคุณมากครับที่ช่วยเด็กไว้ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผม อุ้ยอ๋อมันเคลมได้นี่มันเคลมเพชรได้นี่ตรงนี้ เพิ่งรู้โอ้มี13เพชรแล้วเนี่ยแจ๋วแจ๋วเลย